สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่เคารพรักสุผู้สุคนมื้อนี้อยากกินป่นเห็ด ป่นเห็ดนางรม หรือว่าเห็ดนางฟ้า กับข้าวเหนียว อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ ฝนปล่อยๆจักหน่อยอยู่เด้อ ฝนหน้าหนาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ผักก็มีทั้งผักลวกผักสดผักปรัง สะเดา หอมมามามากินอะไรบ่บอกหลายใหญ่นะห้างละ กินค่ะมาจ้า ป่นเห็ด ตำเองเลยค่ะ คั่วพริก อืม อืม อืมตับหอม อืม อืม แซ่บแห้งแบบอืม ครับครับ อืม ผักปังค่ะ อืม ที่เด็ดที่เด็ด มันสีหูดปะเนี่ย อืม อืม ผู้ใดกินสะเดาบ่ขมแน่ยกมือขึ้น เฒ่าแล้วเด้อกินสะเดาบ่ขม อืม โอ้แซ่บปะคัก อืม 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 บ่ได้เอาหอมลงใส่นี่ อืม อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม เกี่ยวข้าวกันไปนอค่ะอยู่บ้าน อืม ข้าวเหนียวอีกจะปั่นนะเด้อ อยู่บ้านที่ว่ากับท่านเกี่ยว ท่านได้แก่ว่าซั่นพ่อพ่อว่า อืม สะเดาขมคัก ผู้ลางคนกินสดๆได้ อืม เผ็ด อืม เริ่มสิอิ่มแล้วค่ะ ข้าวเหนียวมีแต่ปั่นใหญ่ๆ อืม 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 แซ่บคัก โอ้ยมันขึ้นยาก ขนาดที่ต้นใหญ่ละ อืม ติงกล้องอยู่หวัง มือเนี่ยก็บ่อยู่บ่เซา อืมโอ้ย มาก่อนแท้ มือใหม่อืม โอ้โห แซ่บแพง อืม ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อค่ะซอยกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ